รูปแบบของของยายเอนะคะ สไตล์ยายเอก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้จะมาคุยกับเพื่อนๆ และก็ให้ระบบเขาเห็นหน้าหน่อยค่ะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ให้ระบบเห็นมาหลายวันแล้วค่ะ เนื่องจากเป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดแล้วก็เสียงแหบ ตอนนี้ก็พอจะพอจะดีขึ้นแล้วค่ะ ก็เลยมาให้เพื่อนๆ เห็นหน้าเห็นตากันหน่อย เดี๋ยวจะจำกันไม่ได้ ก็จะมีเพื่อนๆ ใหม่ๆ ที่เข้ามาติดตาม และก็มาเป็นเพื่อนกัน อาจจะยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเอ๊ะนะคะ ชื่อจริงชื่ออุไรวันค่ะ อุไรวันแสงเพชรค่ะ ก็เป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้มาตั้งแต่เด็ก และก็ไม่คิดจะเปลี่ยนจากชื่อนี้นะคะ
เพราะว่าแม่ตั้งให้เราตั้งใจด้วยค่ะ
เราเพราะฉะนั้นเราก็จะรักษาชื่อนี้ไว้ไปตลอดเลยค่ะ ชาตินี้ไม่เปลี่ยนค่ะ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน คิดแล้วมันก็บ่งบอกถึงยุคสมัยของเราเมื่อสมัยก่อน ชื่ออุไรวันจะเพราะ
เพราะว่ายังไม่มีใครตั้งกัน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ก็ตั้งกันมานาน ก็ได้รับความนิยมนะคะ ก็ว่ากันไปเรื่องชื่อ ก็มาถึงเรื่องของการเปิดโหมดอาชีพของเอนะคะ
คือจะเล่าประสบการณ์ในการทำค่ะ
เปิดมานานแต่ก็ยังไม่สามารถจะผ่านกฎอะไรได้สักอย่างเลยค่ะ ก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไร ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟัง เอ๊ะก็เคยเปิดเปิดมาช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่ง เนื่องจากมีปัญหาทางด้านการดำรงชีวิตนะคะ ก็มีอุปสรรคต่อการดำการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นก็หยุดไประยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็กลับมาค่ะ ก็กลับมาทำมาทำเอ่อมามาเปิดมือโหมดมืออาชีพค่ะ ก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนนั้นเข้าใจว่าจะจะผ่านได้เร็วก็หลงดีใจค่ะ ผ่านไปสองเดือนสามเดือนก็คิดว่าตัวเองนั้นน่ะจะผ่านได้ง่ายค่ะ ก็กระโดดโลดเต้นก็อยากจะมีรายได้เร็วๆ แต่หลังจากนั้นผ่านไปนานแสนนานก็ยังไม่ผ่านอีกอะค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันเป็นที่อะไร ก็เลยวันนี้ก็เลยออกมาลองไลฟ์สดดูนะคะ ถึงจะไม่ได้ออกนอกสถานที่ แต่มันก็คล้ายกันนะคะ เห็นคนอื่นทำง่ายกว่าเราเยอะเลย แต่กลับผ่านกลับมีเหรียญมีอะไรแต่อะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบนะ เราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเราไปเล่นแพลตฟอร์มอื่นนั้น คุณก็อาจจะไม่เห็นเรานะคะ เพราะจริงๆแล้วก็เล่นมาหลายแพลตฟอร์ม แต่ก็ไม่เคยได้แพลตฟอร์มไหนเลยที่มีรายได้ ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับอะไร ก็เป็นเรื่องเพลงนะคะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องเพลงก็โอเค ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ไม่ใช้เพลงก็ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าใช้เพลงแล้วก็ติดลิขสิทธิ์อย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้าน